อย่าลืมกดติดตามช่องอยากฟังต่อด้วยนะและกดไลค์ให้ด้วยครับ ตอนที่ แปดสิบ ผู้พิทักษ์ตะวันที่ใจกลางเรือตะวันเสียงสดใสและดังก้องถ่ายทอดมาจี้หยกที่อกของฉินมู่ลอยขึ้นอย่างแช่มช้าและดูเหมือนจะลอยไปทางเรือตะวันฉินมู่หวั่นไหวเล็กน้อยเมื่อเขามองไปยังที่มาของเสียงนั้นและพบว่าเจ้าของเสียงเป็นยักษ์ย้ายตัวตมโหลลานยักษ์ย้ายนั้นตัวใหญ่มหึมายิ่งกว่ายักษ์ย้ายตนอื่นๆหลายเท่าและดูราวกับเทพสวรรค์ขาทั้งสองของนางจมลงไปในพื้นเรือกว่าครึ่งของขานางจมอยู่ในเรือและนางยังจมลงไปอีกจึงถึงเอวกระนั้นส่วนที่เหลือของนางก็สูงกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบวานางมีสี่แขนและแต่ละแขนจับอยู่ที่เสาแต่ละเอ สามีโซ่ม้วนพันรอบๆนั่นคือโซ่ที่โยงขึ้นไปลากดวงตะวันสีดำบนท้องฟ้า ร่างของนางมีไฟลุกโหมไม่ราวกับมนุษย์เพลิงพลังไฟที่นางเปล่งออกมานั้นรุนแรงขนาดที่ว่าฉินมู่รู้สึกราวกับเขาจะมอดไม่ไปเพียงแค่จ้องมองนานที่แปลกก็คือเมื่อฉินมู่มองดูเครื่องหน้าของนางก็พบว่ามิใช่ใบหน้าของสตรีมีอายุแต่เป็นเด็กผู้หญิงเล็กๆที่อายุน้อยกว่าเขาเสียอีกแต่ว่าตัวสูงใหญ่มหึมาขนาดนี้จะเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆไปได้อย่างไรนางดูอ่อนล้าและหอบหายใจเป็นพักๆผู้อาวุโสรู้ที่มาของจี้หยกนี้หรือ ฉินมู่จิตใจหวั่นไหวและรีบถอดจี้หยกออกมาจากอกจากนั้นเขาก็เห็นแขนทั้งสี่ของยักษ์ย้ายหญิงปล่อยจากเสาและร่างของนางก็ย่อลงไปเรื่อยๆไม่นานนักนางก็แปรเปลี่ยนจากยักษ์ใหญ่สูงหนึ่งร้อยห้าสิบวาเหลือเพียงเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่สูงแค่ไหล่ฉินมู่ผู้อาวุโส เสียงของนางไพเราะดุจเครื่องดนตรีและมีรอยยิ้มอันสดใสกระจ่างตานางพักหายใจครู่หนึ่งงอก่อนกล่าวต่อข้าไม่ใช่ผู้อาวุโสนางต้องพยายามเป็นอย่างมากที่จะดึงขาของนางออกจากตัวเรือเรือตะวันนี้พิสดารนักทำให้ขาของนางผสานเป็นหนึ่งเดียวกับเรือและเพลิงไฟบน เรือก็ประดุจสายเลือดที่โยงเชื่อมต่อกับขาของนางทำให้ต้องใช้ความพยายามอย่างหนักในการดึงมันออกมาเมื่อนางดึงขาออกมาได้สำเร็จจุดที่นางเคยจมอยู่ก็กลับเติมเต็มหลุมนั้นจนเป็นพื้นราบเรียบอย่างช้าเด็กหญิงตัวน้อยพยายามเดินแต่ขาของนางสั่นพาบๆและแทบจะล้มลงไปกับพื้น นางรีบใช้แขนทั้งสี่ช่วยพยุงตัวก่อนจะขมาหน้าและถามด้วยน้ำเสียงอายเล็กๆเจ้าขึ้นมาบนเรือได้ไหมฉินมู่มองไปยังยักษ์ย้ายตนอื่นๆบนเรือตะวันและเห็นยักษ์ย้ายเฒ่าตนหนึ่งพยักหน้าให้เขาขึ้นมาบนเรือยักษ์อีกตนหนึ่งที่สวมใส่เสื้อผ้าเรียบง่ายจึงเดินมาที่กราบเรือแล้วยื่นแขนของเขาออกไปแขนของเขาทำหน้าที่เป็นสะพาน ระหว่างเสามังกรกับเรือตะวันฉินมู่ลังเลอยู่ครู่หนึ่งจึงเดินขึ้นไปบนฝ่ามือยักษ์ก้าวบนแขนหนาแข็งแรงเพื่อไปสู่เรือตะวันบนเรือนั้นเขาตะลึงเล็กน้อยเมื่อพบว่าอากาศเย็นกว่าที่เขาคาดคิดตอนแรกเขาคิดว่าที่นี่คงร้อนระอุเหมือนอยู่ในเตาอบไม่นึกเลยว่าจะเย็นสบายขนาดนี้มู่เอ๋อเจ้าเด็กดื้อ ในเมืองเขตมังกรผู้ใหญ่บ้านและคนอื่นนอนอก็สัมผัสได้ถึงการแปรเปลี่ยนอย่างพิสดารบนเรือตะวันเมื่อพวกเขาเหลียวกลับไปมองก็เห็นฉินมู่กำลังเดินไปบนแขนยักษ์มุ่งหน้าไปขึ้นเรือตะวันพอดีนักปรุงยาขบเคี้ยวเคี้ยวฟันและยิ มาอย่างโกรธเกรี้ยวเจ้าเด็กนี่กินดีหมีดีเสือมาจากไหนถึงกับกล้าขึ้นไปบนเรือของเทพเจ้าคนแล่เนื้อชักมีดเชือดหมูทั้งสองของเขาออกมาทันทีรังสีฆ่าฟันเขาแผ่พุ่งอบอวนพวกมันกล้าขอโมยเด็กของพวกเราขึ้นไปตะลุยพวกมันกันสักตั้งผู้ใหญ่บ้านจ้องเขาแล้วกล่าวอย่างใจเย็นพวกเขาไม่ได้มีเจตนาร้ายช่างมู่เอ๋อเถอะเพราะดูเหมือนจะไม่มีเทพจริงๆอยู่บนเรือนั้น ฉินมู่เดินไปข้างๆเด็กหญิงและเรือตะวันก็ค่อยๆเอียงกลับมาตั้งตรงเพราะว่านางไม่ได้เดินมาเนิ่นนานขาของเด็กหญิงตัวเล็กนี้จึงขยับไม่ค่อยได้และยากลำบากนักที่นางจะลุกขึ้นยืนต้อนรับทักทาย ดังนั้นนางจึงได้แต่โค้งตัวให้ฉินมู่ทั้งๆที่ยังนั่งอยู่ ฉินมู่โค้งตอบและส่งจี้หยกให้มือนางเด็กหญิงน้อยพิจารณา มันอย่างระมัดระวังและขบคิดอยู่ภาษาอันแปลกประหลาดและยากจะเข้าใจเปล่งออกมาจากปากของนางเมื่อนางเอ่ยถามยักย้ายเฒ่าที่อยู่ข้างๆยักย้ายเฒ่ามีสีหน้าแตกตื่นและมองฉินมู่ขึ้นขึ้นลงลงจากนั้นหันกลับไปตอบนางด้วยภาษาอันยากจะเข้าใจอีกทีภาษาเทพ ฉินมู่ตกตะลึงหนึ่งเยาหนึ่งเท่านั้นกำลังสื่อสารกันด้วยภาษาเทพเขาไม่เคยได้ยินภาษาเทพมาก่อนและไม่เข้าใจความหมายของมัน ดังนั้นเขาจึงไม่รู้ว่าทั้งคู่กับสนทนากันว่าอะไรทั้งคู่ตอบกันไปมาสามสี่ประโยค จากนั้นเด็กหญิงก็หันมาคืนจี้หยกให้กับฉินมู่ท่านปู่ผู้นามตระกูลกล่าวว่าจี้หยกของเจ้ามิใช่ของเทพมิใช่ของมันมิใช่ของพุทธเขาเคยเห็นสิ่งคล้ายๆกันนี้มาก่อนและมันน่าจะมาจากหมู่บ้านไร้กังวลแห่งแดนโบราณวินาศหมู่บ้านไร้กังวลฉินมู่ใจสั่นสถานหมู่บ้านไร้กังวลอยู่ที่ไหนเด็กหญิงจึงเอ่ยถามยักษ์เท่ายักษ์เท่าลังครุ่นครุ่นครุ่งก่อนตอบไปด้วยภาษาอันซับซ้อนเด็กหญิงจึงส่ายหน้าแล้วกล่าวหมู่บ้านนอไร้กังวลนั้นลึกลับอย่างยิ่งและจะปรากฏก็ต่อเมื่ออความมืดเข้าครอบงำแดนโบราณวินาศเท่านั้นท่านปู่ไม่รู้ ว่าสถานที่ที่แน่นอนของมันอยู่ที่ใด ฉินมู่ผิดหวังเล็กน้อยและจดจำหนามบูบ้านบ้านไร้กังวลไว้ในใจหมู่บ้านไร้กังวลอาจจะเป็นสถานที่เกิดของเขาที่ซึ่งมีบิดามารดาของเขาอยู่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเขาจะต้องตามหาสถานที่นี้ให้จงได้ค่าดูน่าประทับใจไหมล่ะเด็กหญิงน้อยหัวเราะเบาๆฉินมู่อึ้งไปครู่หนึ่งมีสีหน้าแปลกประหลาดเจ้าคือคนที่ขับเรือตะวันไปข่มขวัญกองทัพใหญ่สันตินิรันดร์จนล่าถอยเด็กหญิงมีสีหน้าภาคภูมิใจในตนเองอย่างยิ่งเจ้าคิดไม่ถึงละสิฉินมู่คาดไม่ถึงจริงๆนั่นแหละไม่เพียงแต่ราชครูสันตินิรันดร์ที่หวาดผวาจนหนีหางจุกตูดไปเพร หานางแม้แต่ผู้ใหญ่บ้านเฒ่าใบ้และผู้เฒ่าคนอื่นๆก็กระโดดโลดด้วยความแตกตื่นพวกเขาคิดว่ามีเทพสวรรค์ดึกดำบรรสถิตอยู่บนเรือตะวันซึ่งนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ราชครูประเมินว่าแสนยานุภาพของเขาไม่อาจเทียบเทียมได้กับนางจึงรีบยกทัพล่าถอยพวกเขาเหล่านั้นคงไม่มีใครที่จะนึกคิดฝันว่าเรือตะวันนี้ถูกควบคุมบังคับด้วยเด็กผู้หญิงตัวกระจ้อยร่อยแน่นอนว่าส่วนหนึ่งก็เพราะความยิ่งใหญ่ทรงอานุภาพของเรือตะวันที่ชวนขวัญผวาขนาดหนักจึงทำให้พวกเขาคาดคะเนผิดข้าชื่อเอียนจริงๆเจ้าละชื่ออะไรเด็กหญิงถามออย ห้างใครรู้ฉินมู่ ฉินมู่ลังเลก่อนกล่าวต่อข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้าแซ่ฉินหรือนามว่าฉินเพราะว่ามีคำว่าฉินปรากฏบนจี้หยกที่ติดตัวข้ามาท่านปู่ผู้ใหญ่บ้านจึงเหลือก็แซ่ฉินให้ข้าส่วนนามมู่แปลว่าการเลี้ยงวัวแล้วเอียนจริงๆแปลว่าอะไรหรือแปลว่าดวงตะวันและเพลิงไฟมหาศาลเอียนจริงๆพยายามอย่างหนักที่จะลุกกอขึ้นยืนแต่เพราะนางไม่ได้ใช้ขามาเป็นเวลานานกล้ามเนื้อขาจึงลีบแฟบเป็นตะเกียบมีแค่หนังติดกระดูกไม่มีเนื้อขาเลยสักช่างนางผอมกระหร่องจนผู้คนที่พบเห็นต้องสะทกสะท้านเมื่อข้าถือกำเนิดข้าเหมือนกับดวงตะวัน แม่ของข้าถูกแผดเผาเป็นจุนจากเพลิงไฟในร่างของข้า ดังนั้นท่านปู่ผู้นำตระกูลจึงให้นามข้าว่าเอียนจริงๆสีหน้าของเอียนจริงๆดูสลดลงเมื่อข้าโตขึ้นมาท่านปู่ผู้นามตระกูลก็บอกว่าข้ามีสายเลือดของผู้พิทักษ์ตะวันพลังของผู้พิทักษ์ตะวันในสายเลือดข้าเข้มข้นและทำให้เรือตะวันยอมรับในตัวข้าจึงสามารถขับเคลื่อนเรือตะวันเดินทางไปในแดนโบราณวินาศได้ ดังนั้นข้าจึงได้กลายเป็นผู้พิทักษ์ตะวันในรุ่นนี้จากนั้นนางก็กลับมายิ้มแจ่มใสอีกคราเจ้าคือเด็กชายที่ต้อนวัวไปเลี้ยงส่วนข้าคือเด็กหญิงที่ต้อนดวงตะวันเมื่อข้ารวมตัวกับเรือตะวันพลังของข้าก็จะแข็งแกร่งอย่างยิ่งราวกับเทวฤทธิ์ของเทพสวรรค์นั่นเป็นสาเหตุให้ข้าสามารถตะเพิดไล่พวกคนชั่วไปได้เมื่อตอนนั้นเจ้ากลัวข้าไหมล่ะ ฉินมู่ยิ้มกล่าวก็กลัวนะเอียนจริงๆก้มศีรษะลงข้าขอโทษเมื่ออครู่ข้าเหนื่อยมากเกินไปจึงหยุดยั้งณที่นี้เพื่อพักเอากรรมและคงจะทำให้เจ้ากลัวฉินมู่อึ้งไปนิดจากนั้นกล่าวด้อวยรอยยิ้มไม่เป็นไรหรอกว่าแต่ทำไมขาของเจ้าผอมแกรนนักล่ะท่านปู่บอกว่าเพราะดวงตะวันของเผ่านักต้อนตะวันพวกเราได้ดับแสงไปแล้ว ดังนั้นเมื่อข้าควบคุมเรือตะวันเรือตะวันก็จะดูดกลืนพลังในตัวข้าทำให้ข้าผอมแห้งลงไปทุกทีเอียนจริงๆกล่าวต่อเมื่ออพลังในกายข้าเหือดแห้งไปหมดชะตาของข้าก็จะเหมือนกับผู้พิทักษ์ตะวันคนก่อนรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวกับเรือตะวันโดยสิ้นเชิงนั่นคือสาเหตุที่พ่อของข้าเสียชีวิตหากว่าดวงตะวันสามารถจุดสันดาปขึ้นมาใหม่ได้เรือตะวันก็จะดูดซับพลังดวงอาทิตย์ทั้งยังส่งพลังมาหล่อเลี้ยงผู้พิทักษ์ตะวันทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากฉินมู่สถานใจเขาเงยดูดวงอาทิตย์สีดำบนท้องฟ้าและพึมพำต้องจุดสันดา ปดดวงตะวันใครกันที่สามารถทำเรื่องนี้ได้หรืออาจจะมีแต่เทพสวรรค์ที่แท้จริงที่จะมีฤทธานุภาพขนาดนั้นแล้วทำไมเจ้าต้องคอยปกป้องที่นี่และเป็นผู้พิทักษ์ตะวันด้วยล่ะเพราะว่านี่คือหน้าที่ของพวกเรานักต้อนตะวันผู้พิทักษ์ตะวันเป็นนักบวชแบบหนึ่งเมื่อนานแสนนานมาแล้วข้าเองก็ไม่รู้ว่านานแค่ไหน แต่อย่างไรก็เถอะเอาว่านานมากๆละกันพวกเรานักต้อนตะวันได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้พิทักษ์ตะวันคุ้มครองเรือ ตะวันและปกปักแดนโบราณวินาศหน้าที่นี้ถ่ายทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นส่วนใครที่เป็นคนแต่งตั้งหน้าที่นี้ข้าก็ไม่รู้บางทีท่านปู่ผู้นามตระกูลอาจจะรู้เอียนจริงๆร่าเริงแจ่มใสดูท่านางคงไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นนางนั่งลงพูดคุยสนทนากับฉินมู่ไม่หยุดหย่อนบอกเล่าเรื่องราวน่าสนใจทั้งหลายที่นางได้เห็นตลอดการเดินทางฉินมู่มองไปรอบๆเผ่านักต้อนตะวันล้วนแต่เป็นยักษ์ตัวโตมีเด็กชายเด็กหญิงวัยไล่เลี่ยกันที่น่าจะเป็นเพื่อนเล่นกับเอียนจริงๆได้ทว่าพวกเขาทั้งหมดล้วนแต่ระยะเคารพในตำแหน่งผู้พิทักษ์ ตะวันจึงไม่กล้าเข้ามาใกล้ไม่เพียงเท่านั้นนักต้อนตะวันเด็กๆเหล่านั้นยังตัวใหญ่บึกบึนพวกเขาทั้งสูงใหญ่กว่าและแข็งแรงกว่าเอียนจริงๆขนาดตัวเอียนอจริงๆทำให้นางดูเหมือนนอจะเป็นเผ่ามนุษย์อันแตกต่างจากเหล่านักต้อนตะวันฉินมู่เดาว่าอาจจะเพราะว่าเอียนจริงๆมีสายเลือดของมนุษย์ด้วยแต่ก็เป็นไปได้อีกนั่นแหละว่าเพราะพลังชีวิตของนางถูกเรือตะวันดูดกลืนไปร่างของนางจึงเล็กลงเล็กลงทุกทีที่พิสดารก็คือเมื่อเอียนจริงๆรวมร่างกับเรือตะวันนางกลับแปรเปลี่ยนเป็นใหญ่โตมโหฬารและแข็งแกร่งราวกับเทว มีสวรรค์ผู้น่าเกรงขามซึ่งนั่นหมายความว่าเขาอาจจะเดาผิดแต่ที่เขาไม่รู้ก็คือเผ่านักต้อนตะวันนั้นแต่เดิมมิได้มีร่างกายใหญ่โตแต่เพราะพวกเขาอาศัยอยู่บนเรือตะวันอันมีพลังงานเทวะ ไหลเวียนอยู่ในอากาศเมื่อนักต้อนตะวันเหล่านี้ดื่มกินอาหารพวกเขาก็รับเอาพลังงานเทวะเข้าไปในร่างโดยไม่รู้ตัวทำให้ร่างกายขององค์พวกเขาสูงใหญ่และบึกบึนอย่างไม่ธรรมดาและก็เพราะว่าพลังของเอียนจริงๆถูกเรือตะวันดูดกลืนพลังเทวะที่นางรับเข้าไปในร่างจึงไม่เพียงพอกับพลังที่นางถูกดูดกลืนไป ทำให้ร่างของนางไม่สูงใหญ่บึกบึนเหมือนเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์เมื่อนางรวมร่างกับเรือตะวันพลังอำนาจของเรือตะวันและนางก็รวมเข้าด้วยกันนั่นทำให้นางมีรูปลักษณ์น่าเกรงขามประดุจเทพสวรรค์ในอนาคตถ้าข้าทามได้ข้าจะช่วยจุดสันดาปดวงตะวันนี้ขึ้นมาใหม่และปล่อยให้เจ้าเป็นอิสระฉินมู่ประกาศเจตจานงจริงหรือเอียนจริงๆตาเป็นประกายและพูดด้วยความตื่นเต้นข้าจะรอวันนั้นนะข้าจะได้เดินได้เหมือนกับคนอื่นๆสักทีฉินมู่พยักหน้าอย่างหนักแน่นแล้วแย้มยิ้มข้าจะต้องหาวิธีจุดสันดาปดวงตะวันให้จงได้ ในตอนนั้นเองยักษ์ย้ายผู้นามตระกูลก็เข้ามาแล้วกล่าวผู้พิทักษ์ตะวันกองทัพจักรวรรดิสันตินิรันดร์ถอยไปหมดสิ้นแล้วเอียนจริงๆลุกขึ้นด้วยความยากลำบากและโบกมือให้ฉินมู่พร้อมรอยยิ้มข้าก็ต้องไปแล้วเหมือนกันข้าจะกลับไปทางทะเล ดาวและไปโผล่ที่บ่อตะวันหากว่าเจ้าอยากพบข้าให้ไปที่บ่อตะวันนะฉินมู่ผงกหัวให้เด็กหญิงที่เดินโซเซกลับไปยังเสาเมื่อมือของนางสัมผัสเสาร่างของนางก็ขยายออกมาอย่างรวดเร็วขาของนางจมลงไปในตัวเรือรวมเป็นหนึ่งเดียวกับมัน แขนอีกสามข้างของนางยืดไปจับเสาอีกสามเสาและร่างของนางก็พลันลุกฮือด้วยเพลิงไฟทำให้ไม่มีผู้ใดเข้าใกล้ได้ยักย้ายผู้นามตระกูลเดินมาส่งฉินมู่ลงจากกราบเรือนักต้อนตะวันเฒ่าที่มีผมเทาทั่วทั้งหัวกล่าวอย่างแผ่วเบาด้วยน้ำเสียงรวดเร้าใจผู้พิทักษ์ตะวันคงมีชีวิตได้อีกไม่กี่ปี ฉินมู่สถานใจและเงยหน้ามองผู้เฒ่าจากนั้นเขาหันไปดูยักษ์ย้ายหญิงที่ไฟลุกกระพือทั่วร่างเอียนจริงๆส่งยิ้มกลับมาให้เขาหากว่าเจ้าเป็นอาคันตุกะจากหมู่บ้านไร้กังวลเจ้าอาจจะมีวิธีจุดสันดาปดวงตะวันเพราะถึงอย่างไร ยักษ์ย้ายผู้นามตระกูลชะงักลังเลและตัดสินใจไม่กล่าวต่อเขาส่งฉินมู่ลงไปจากเรือและของวิเศษอันถูกรังสรรค์โดยเทพเจ้านี้ก็ค่อยๆยืนขึ้นและเดินกลับไปทางทะเลดาวเมื่อดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าคล้อยต่ำลงแสงสุดท้ายของดวงอาทิตย์ก็ฉาบไล้เรือโบราณลำนี้ดวงตะวันสีดำค่อยๆเล็กลงเล็กลงไปทุกทีและไม่นานก็ไม่อาจเห็นเรือตะวันได้อีกต่อไปตะวันดับแสงเองก็กลายเป็นจุดดำเล็กๆที่กลืนหายไปกับทิวทัศน์ยาม สนธยา